ถึงแม้ว่าข่อยสิได้เกิดมาอยู่ในครอบครัวของชาวนา ชาวนาที่ยากจนอีกซะด้วยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าข่อยก็มีความสุขเด้ มีความสุขย้อนหยัง มีความสุข เพราะว่าพ่อแม่เฮาให้ความอบอุ่น บอกสอนลูกแต่น้อยๆเลยทุกคนเนาะ ให้ฮักกันแพงกัน มีหยังก็หากิน กินอยู่ง่ายๆ บ่ได้สอนให้ลูกไปเป็น โดยเฉพาะพวกเกี่ยวกับแนวที่บ่ดี สิ่งที่บ่ดีเนาะ การพนันอันนั้นอันนี้ เพิ่นก็บ่ให้ลูกไปข้องแวะเด้ เพราะว่าข่อยแฮ่งสอนดี และการบ่ให้เอาความในไม่ให้นำออก ความนอกไม่ให้นำเข้านะพี่น้องเนาะ ครอบครัวบ่ได้ร่ำรวยดอก แต่ว่ามันมีความสุข ได้อยู่ร่วมพี่ร่วมน้องนำกันทุกคนเนาะ เพิ่นสอนให้ฮักแพงกันพี่น้องเอ้ย บางคนเนาะ บางคนเกิดเป็นลูกชาวนาอยู่ แต่เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา คือครอบครัวเฮา โดยเฉพาะครอบครัวข่อยนี่ล่ะ เอา เขาเจ้าเกิดเป็นลูกชาวไร่ชาวนา แต่ว่าเขาเจ้าเป็นฐานะดี ลูกเต้าเพิ่นบ่ได้ไปไร่ไปนา บ่ได้ไปฮู้จักชีวิตการทำนาอีหยังเนาะ ก็มีแต่จ้างคนให้คนเช่าคนหยังจั่งซี้เนาะ ความโชคดีของข่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือ พ่อแม่ฮักแล้วเนาะ พี่น้องก็ฮักกัน พี่น้องก็ฮักแพงกันเนาะ เป็นห่วงกัน เป็นห่วงเป็นใยกันอยู่ตลอดค่ะ มีหยังก็แบ่งปันกัน นอกจากนั้นเด้บัดนี้ เพื่อน เพื่อนๆเด้พี่น้องเอ้ย เพื่อนๆ ตั้งแต่อยู่ชั้นประถม ชั้นประถม ชั้นมัธยม โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ใหญ่ขึ้นมานำกัน หรือว่าเรียนที่อยู่ในชั้นมัธยมจั่งซี้เนาะ มานำกันนี่ ตั้งแต่ประถมมัธยมขึ้นมานำกันนี่พี่น้อง โอ้ย ข่อยมีความรู้สึกว่า โอ้ ข่อยโชคดีแหม มีแต่เพื่อนดีๆทั้งนั้นเลย มีแต่หมู่ดีๆ มีหยังกันก็ฮักกัน เป็นห่วงเป็นใย เป็นห่วงเป็นใย มันสัมผัสได้พี่น้อง บ่ได้แม่นเอามาโม้มาคุยเด้ มันสัมผัสได้จริงๆ เวลาเราเดือดร้อน เวลาเราเจ็บป่วย เพื่อนก็มาหา มาให้ความช่วยเหลือ มาให้ดูแล การดูแลนั่นนี่ โอ้ย อันซึ้งคักเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ ข่อยว่าข่อยโชคดี ข่อยเกิดมาข่อยโชคดีคักว่ามีเพื่อนกับเพื่อนที่ดี เพื่อนบ้านก็ดีคือกันแหมพี่น้อง นั่นล่ะ เราก็โชคดีหลายๆอย่าง เฮาเกิดมาอาการครบ 32 เฮาก็ถือว่าเฮาโชคดีแล้วเด้ ถึงแม้ว่าเฮาจะบ่ได้เกิดบนกองเงินกองทองเนาะพี่น้อง บ่ได้ร่ำบ่ได้รวย เฮาก็ความสุขของเฮา เฮาก็ เฮาก็อยู่กับความพอใจของเฮาเด้พี่น้อง ห่าลางคนรวยล้นฟ้า เพิ่นก็หาความสุขบ่ได้คือกัน บางเทื่อเพิ่นก็อาจจะสุขภาพบ่ดีแหน่ หรือว่าอยู่ในไอ้ครอบครัวที่มีแต่แก่งแย่งชิงดีหยังซี้เนาะพี่น้อง มันก็เป็นเรื่องของเพิ่นดอกจ้ะ อันนี้ก็มาเว้าให้ฟังซื่อๆดอกว่า โอ้ย ข้อยขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพ่อแม่ข้อย ที่สอนให้ลูกฮักกันแพงกัน สอนให้ลูกทุกคนเป็นคนดี เพิ่นบ่ได้เรียนสูง เพิ่นก็แค่จบ ป.4 เพิ่นก็ แต่ว่าเพิ่นคำสอนของเพิ่นนี่ มันสุดยอดอีหลี พี่น้องคือกันก็ฮักแพงกัน มีหยังก็แบ่งปันกันค่ะพี่น้อง เพื่อนฝูงก็คือกัน มีแต่ผู้ดีๆ โอ้ย โชคดีอีหลีพี่น้อง นี่ล่ะก็ภูมิใจดีใจที่สุดที่ได้เพื่อนดีๆ พี่น้องป้องปายคือกัน ดี มีแต่คนดีๆเลย ถือว่าข้อยโชคดีขนาดเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆดอก บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้องค่ะ กะบ่ได้ว่า โอ้ ไปอวดไปโอ้ยหยัง บ่มีแนวสิอวดดอก ก็อยู่พอส่ำนี่ล่ะ แต่ละมื้อก็ได้ ก็มาบอกให้ฟังซื่อๆว่าความโชคดีของเราบางครั้งเราอาจจะมองข้ามไปว่า เอ้ย เฮามองตั้งแต่ว่าเฮาทุกข์เฮายาก เฮาบ่มีสิกิน เฮาลำบากจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ความโชคดีของเฮานี่ล่ะ รอบข้าง เพื่อนบ้าน เพื่อนฝูง พ่อแม่พี่น้องป้องปายผู้ใดนี่ อิหยังจั่งซี้ สิ่งแวดล้อมดีๆกับเฮา ก็ถือว่าเราเป็นผู้โชคดีแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ